สองอันเนี่ยมา
ก็เอา
มัดนั่นกันอีกอันหนึ่งใช่ไหมอันนี้เนี่ย
แต่อันนี้อัน
ก็จะเอาอันนี้
ละอ๋อทีละอันเพราะว่าคือถ้าเราทำเองเนี่ย
ถ้ามีถั่วดำก็ดี
นะคะ ถ้าเราทำเองเนี่ยมันจะอ้วนมันจะน่ากินอ่ะพวกเรามา
ขาดถั่วดำ
ตัวดำ
นะ
ไม่ค่อย
ขาดถั่วดำ
มาพวกเรามา
ชอบมากเลย
พี่กฤษณานั่งกับพื้นได้ไหม
ขาดถั่วดำ
พอได้ค่ะ
นะคะเอา
ถ้าไม่ได้ก็โต๊ะก็ได้นะคะ
พี่ก็เอานั่งเก้าอี้
เออนั่งเก้าอี้ก็ได้
มานั่งใกล้ๆพี่เอาเก้าอี้ไปนั่งใกล้ๆใกล้ๆ
เดี๋ยวลุกลุกลงลงได้ค่ะ นั่งได้พอสมควร
จะแบ่งไปทำ
ใช่
ไม่เป็นไร
โต๊ะได้
พี่คะ
ไม่เป็นไร
พี่คะพี่เอาเก้าอี้ไปนั่งใกล้ๆ
อ่า เอาเลยนะคะก็หมายความว่าเราจะต้องมีถาดใช่ไหมที่จะมา
พี่นั่งตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหม เราจะต้อง ฉะนั้นตุ๊กเราจะต้องไปหาถาดอะไรที่เพราะว่าเราจะต้องวาง เออใช่
นี่ค่ะนั่งตรงนี้ก็ได้
เออใช่ใช่
พี่ยังไม่แพ้
นั่งกับพี่อังอ่ะนั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้น
เอา
โอเค
ข้าวเหนียวไม่ต้องใส่ด้วยนะคะเพราะว่าเวลา
ข้าวเหนียวไม่ต้องใส่เยอะ
สุกแล้วมันจะหลวม
อ๋อข้าวเหนียวโอ้ใช่ข้าวเหนียวจะพองอีกก็คือใบใหญ่ใบหนึ่งใบเล็กใบหนึ่ง ใช่ไหมคะ ใบใหญ่ใบหนึ่งใบเล็กใบหนึ่งเอาเลยค่ะเดียมา
มา
เดียมานั่งตรงนี้มา
พี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไกลค่ะ อย่าเพิ่งไปไกลค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ ดู
ต้องดูค่ะไม่งั้น
ไอ้โดยเฉพาะไอ้ตอน
ใช่ใช่
อุ๊ยอันนี้เนอะเยอะไปเนาะนะ เยอะไปเนาะ
อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
เบียร์
ทำให้มันแบนๆก่อน ทำให้มัน
แล้วถ้าเกิด
อ๋อ
แบน
ไม่ใส่กล้วยอะค่ะ
อ๋อแล้วยังไงคือยาวไปแล้วเราจะรู้ว่าไหนยาวไปสั้นไปอะคะ
ๆแล้วก็
แล้วไงต่อคะแล้วข้าวเหนียวประมาณขนาดไหนคะ
อีกอัน เยอะไปไหม
ใช่เนี่ยบอกพี่อย่าไปไกลนะไอ้หนูตามไม่ทันนะ
เออเออใช่โอเค
อย่างนี้โอเคไหมคะ
แล้วไหนไหนลองสอนต่ออ่ะ
ได้ได้ได้
เดียนั่นไป
ได้ได้ได้
อ่ะไปหาถาด
เอาถ้วย
ไปหาจานใหญ่ก็ได้หนู โอเค นันทำของนันแล้วก็ทีละขั้นตอนโอเค
ได้ได้ แล้วประมาณนี้
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
นะแล้วก็
น้อยน้อยกว่านี้ก็ได้
ได้ค่ะ
ทำเป็นอย่างนี้ก่อน
แล้วก็วางไว้ข้างบนอย่างนี้นะคะ
แล้วก็
อย่าเพิ่งไปไกลค่ะอย่าเพิ่งไปไกลค่ะ
ภาพเยอะโอเค
ไปไกลไม่ได้ค่ะอย่างนี้
ให้มันเอียงเอียง
ต้องเอียงอย่างนี้
อันสุดท้ายต้องบีบให้มันแน่นเลยนะคะ
อันนี้ลงไปแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยใช่ไหม
ไม่ถ้าให้มันแน่น
ข อขั้นตอนแรกก่อน
สอง
ปึ๊บ
นี้นะคะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง เอาออกจากตัว
สอง
สอง
แล้วก็สาม
อ๋อแล้วก็สามโอเค
กดลงไปด้วย
ให้มันแน่นค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วอันนี้
แต่ไม่แน่น
ยังไม่สวย
ยังมันไม่แน่
ต้องลวกให้มันแน่นกันด้วยนะ
เออโอเค รวบให้มันแน่น
ลวกมันแน่นนะ
มันไปตกแตก
โอเค
แล้วไงต่อ
ต้องไปจับเหยียบข้างๆจับเหยียบ
อ๋อต้องพลิก เดี๋ยวนันทำแล้วอาจารย์จะดู แล้วเราก็คว่ำลง
แล้วเราคว่ำ
คว่ำลงแล้วก็ไอ้จับตรงนี้อ่ะ
ก็จับ
ห้ามลง
ถ่ายรูปเลย
ให้มันแน่นหน่อย
ทำไมอ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
จับอย่างนี้ง่าย
ต้องวิธี
แล้วก็เดี๋ยว
การ
แล้ว
พับ
ยาก
ก็
แล้วก็เก็บมุมมันนิด
มากเลยอ่ะ
เข้ามุมเลย
นึง
พับลงไปครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมันมันต้องเก็บมุมตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันขึ้น
อืม โอเค
ตรงนี้
ช่วยเดียหน่อยค่ะไม่ได้จริง
เดี๋ยวให้มัน
วันนี้เรา
เออเออ
อันนี้ไม่ลอง
ลองทำ
มันจะหลุดออกมาจาก
แล้วอึ๊บ
แน่นค่ะ
เห็นไหมเนี่ยของพวกนี้นะถ้าไม่มาทำเองไม่รู้หรอกว่ามันไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะ
อุ้ยแม่แม่ ถูกแล้ว
ส่วนมากเรากินเป็นไง
กินได้กิน
ใช่ไหมไอ้แกะเนี่ยแกะกินเนี่ยมันง่ายกว่าไอ้
ถอยหลังอะ
เก่ง
ตอนทำไอ้ตอนห่ออ่ะ
เก่ง เก่ง
ใช่ไหม
แพทแล้วของเดียแพทแล้ว
อ่าโอเค
ทางโน้นก็ได้
แล้วก็
จะได้เห็น มันเป็นมุมใหญ่
ก็เก็บตรงนี้มานิดนึง
เก็บตรงนี้มานิดนึงแล้วค่อยหักเข้ามาโอเค
เดี๋ยวมันแน่น
ยาก
เออ
มันจะมอง
แล้วก็หักเข้ามาโอ้โอเค
มันจะอยู่ได้
เอา
เดี๋ยวเอาใหม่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 
เอาแค่นี้ก่อน แล้ว ก็
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
แล้วก็มัด
เอาใหม่จริง
เอามาเอามา เดี๋ยวมันตรงนี้
โอ้ยากกว่าวาดรูปเยอะเลยเนาะ
อีกหน่อย
ใช่ เนี่ยของนี้ไม่มาทำเองไม่รู้หรอก
เยอะมากเลยอ่ะ ไม่กล้าทำขั้น
แล้วก็กล้วย
นะ
กล้วยเดี๋ยวมันจะลงไปข้างล่าง
เล็ก
อ๋อโอเค
ก็ได้จะได้ห่อง่าย
โอเค แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆใช่ไหม ให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็หมุนไปเรื่อย
เราทำ
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ต้อง
ๆหมุน
เราไม่ต้องอันนั้นค่ะ
ๆอ๋อเดี๋ยวกลัวมันมี
เดี๋ยวเราบีบเรา
ไม่ลองก็นึกว่าง่าย
เดี๋ยวค่อยเอาออก
อ๋อแล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่ง
ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว
เอาลูกเล็กก็ได้นะคะไม่ต้องเอา
ยากเลย ต้องพลิกเวลาพับเงี้ยไม่ง่ายไม่ง่ายต้อง
แยง
มันเหมือนเผลอๆต้องฝึกกับ
อ่า
ต้องฝึกกับ
มัดแบบทะแยง
เออ
ห่อแบบทะแยง
มันยากเลย
ไม่แตก
ยากประมาณหนึ่งต้องฝึก
จะได้
เออ
อยากทดลองบ้าง
มามาค่ะมาค่ะ
อยากทดลอง
พี่ต้องไปช้าๆค่ะพี่ต้องไปช้า
ไม่ได้สวยแต่ก็ทำนองนั้น
ๆช้าๆนะคะช้ามากช้ามากมาก
นะ เนี่ยของคิดกับของจริงเนี่ยคนละเรื่องเลยอ่ะ
ๆเอียงเอียงไง
แล้วส่วนมากนะก็แกะกินเป็น
พอไหมคะ
แต่ไอ้มาห่อเนี่ย
ไม่ต้องไป
ทำให้สำเร็จแล้วเป็นอาชีพได้
อะไร
ต้องให้ expert
แบบประมาณว่าโอเคได้ได้ได้
โอเค
ใส่เยอะไหมคะคุณนันข้าวเหนียวต้องใส่เยอะไหม
ไม่ต้องเยอะมากค่ะ
ปึ๊บ
เพราะเดี๋ยวมันจะ
ใช่